บ้านร้างเงียบมากเลยค่ะ น่าจะไม่มีคนอยู่แล้วค่ะ
เดิน ดูรอบๆก็
ไม่มีอะไรอยู่ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
เป็นบ้านร้างจริงๆนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องวาหวานพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะไปหาผักผลไม้ตามป่านะคะ แล้วก็ วันนี้วาหวานมากับ เพื่อนแสงเดือนพาตะลุยป่านะคะ แล้วก็พี่เบียร์นะคะ พี่เบียร์
พาตลอน
พาตลอนพาตะลอนค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดู ผักผลไม้ตามป่า เราจะเดินหาผักกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวาหวานพาเพลินด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปหา ผักผลไม้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะทุกคน อะไรนะ
ปลาปลาตัวเล็กๆเต็มเลยอ่ะ
มีปลาด้วยค่ะทุกคน
นี่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะนี่ นี่นี่มีปลาตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย
นี่ค่ะทุกคน มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ปลาตัวเล็กๆในป่า
น้ำตรงนี้มันค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึง
พี่เบียร์ก็ตามเรามาข้างหลังนะคะ
ปลาปลา
แล้วก็เพื่อนแสงเดือน
ปลาตัวเล็กๆอันนี้เราก็เดินมาได้สักพักแล้ว ก็ ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนิดนึง เพราะมันลึกอยู่พอสมควร
เราก็ข้ามแม่น้ำ
เดี๋ยวเราหาสถานที่นั่งพักกันก่อนเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะหาที่นั่งพักกันก่อนนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้แหละ ร่มรื่นร่มเย็นดี
นี่เราได้ที่นั่งตรงนี้นะคะ ร่มรื่นดีมาก หน้าหน่อไม้น่าจะหาหน่อไม้ได้เยอะเลยนะคะช่วงนี้
อืม
เดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อนนะคะ นี่เราก็จะนั่งพักกันก่อนนะ
เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้กันแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินทางต่อ อันนี้เป็นช่องน้องใหม่นะคะพี่ๆฝากพี่ๆช่วยไปกดติดตามด้วยนะ อาจจะแบบทำคลิปเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเข้าป่าด้วยกันเราก็จะไปหาผักหาปูหาปลาแบบนี้เนาะ เราก็จะไปด้วยกัน
ค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะแบบอยู่บ้านเราก็ทำอะไรกินกันอย่างเงี้ยเนาะ เราอาจจะไม่ได้เข้าป่าบางวันเราก็มากินด้วยกัน
ใช่
แต่ถ้าเราเบื่ออยู่บ้านเราก็เข้าป่าพากันเข้าป่านะคะพี่ๆใช่
หาผักผลไม้กินตามธรรมชาติเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะคะ
แล้วก็พา อืม พาพี่ๆไปชมแบบว่าในป่าแบบนี้เนาะ แบบพี่ๆบางท่านอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่เคยเห็น ยังไม่ค่อยได้สัมผัสธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยเราก็พากันไปดู ที่สวยๆมีเยอะเนาะแต่เรายังไม่ค่อยรู้แหล่งแบบเนี้ยทำให้แบบ
ใช่
ไม่ค่อยได้เข้าป่าที่มัน มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์อะแต่แถวบ้านเราอะมันก็อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
ใช่วันนี้ไม่ค่อยร้อน
อากาศเย็น เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อไหมไปกันต่อไหมพี่เบียร์
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ
ไป
เราไปกันต่อเลยนะคะ
ตัวค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึง
ทุกคนท้องฟ้าสวยมากวันนี้ มีผักกุดด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเด็ดผักกุดกินนะคะ
เป็นเด็ดผัก
เราเอาไปกินกับข้าว ผักเยอะมากเลยค่ะ ใช่ นี่นะคะทุกคน เรากินตามธรรมชาติมันจะอร่อยมากผักกุด ผัดกิน ผัดใส่น้ำมันหอยก็อร่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคนได้ผักกุดมาแล้ว เอาไว้กินมื้อนี้นะคะ
เยอะๆไหม
พอได้อยู่
บางอันก็ดูด้วยนะคะ เดินได้ไหมเดินทางนู้นดีกว่า
นี่ พี่เบียร์ เดินข้ามมาเลยค่ะ
เจอบ้านอะ ต๊อบใครอ่ะ
ไหนอะ
อืมข้างหน้ามันมีบ้านร้างไม่รู้บ้านร้าง
เนี่ย ทุกคน มีบ้านใครก็ไม่รู้ข้างหน้า แสงเดือนบอกว่ามีบ้านร้างอยู่ค่ะ
ดูดูก่อนว่ามีเจ้าของไหม
เดี๋ยวเราลองไปดู ใครมาทำบ้านในป่านี้
โอ้โหมีไก่ด้วยนะ
นี่ทุกคนเห็นไหมคะ อาจจะยังมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆ มีหมาด้วยค่ะ ดูหมา ผอมมากเลย ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือเปล่า แต่มันน่ารักดีนะคะทุกคน
เหมือนจะเงียบแล้วอยู่
หมาน่าจะไม่ได้กินข้าว บ้านร้างเงียบมากเลยค่ะ น่าจะไม่มีคนอยู่แล้วค่ะ
เดิน ดูรอบๆว่าลองเดินขึ้นไปดูไหม
เดินขึ้นไปดูเหรอ
ขึ้นไป
เดี๋ยวจะลองเดินดู
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ระวังนะ
อย่าพูดอย่างนี้เอ้า มีไก่อาศัยอยู่ค่ะทุกคน ไก่น้อย
อืม ลองตก
เฮ้ย <laughs> ตกใจ
ตกใจอะไร ไม่มีไก่ด้วย
ตกใจหมด
ตกใจกันเองนะคะพี่
ไม่มีอะไรนะคะ เงียบมากบ้าน
รอบๆคือไม่มีบ้านแสดงว่าที่เราเจอเป็นพื้นที่ของเขา
ไม่รู้เป็นเพราะ
แต่ล้างไปแล้ว
บ้านเรา เราจะพาชมรอบๆ
อันนี้เป็นกลางน้ำที่ใช้ไม่ได้เลย
บ้านเงียบมาก ตอนกลางคืนน่าจะน่ากลัวนะเนี่ย แสงเดือนน่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่ามันกลางวันไงแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยน่าจะน่ากลัวอยู่
ใช่
เราอีกอย่างเรามาสามคนได้ไงถ้าเรามาคนเดียวอาจจะน่ากลัวกว่านี้
อืม คงไม่กล้าเข้ามานะคะ ถ้ามาคนเดียว
อืม ดูหมาดูดูหมาผอมมากอ่ะ เห็นซี่โครงแล้ว
หมาเขาน่าจะอยากกินข้าว
น่าจะหิวข้าว
อืม
น่าจะหิวข้าว
ดูแล้ว ไม่น่าจะได้กินข้าวเนี่ยอันนี้ใช่ละกำไหมอ่ะ
ลอง เงียบมากเลย
นี่ไงผลไม้
ต้นระฆัง
โอ้
ใช่ละกำไหมจ๊ะ
มีผลไหมล่ะ
มีเยอะเลย
โอ้ขึ้นเยอะเลยเนี่ย
นี่ระฆัง
แต่ว่ากินได้หรือยังก็ไม่รู้น่า
กินได้ยัง
ต้องลองแกะดู
จะยังไม่สุกหรือปะ ละกำปะ
อืม
ไหน
มีกรรม
หวานลองแกะกินสิ <laughs> ขออนุญาตหน่อยนะคะ
ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะคะ
นี่ นี่นะคะทุกคน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะผลไม้ป่าเราเจอแล้วนะคะ
ผลไม้ป่าที่อยู่ในบ้านร้าง
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นเจ้าของเก่ามาปลูกไว้นะคะ
มาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ากินได้ไหม
แสงเดือนลองชิม
ว่ามันจะ กินได้ยังมา
อืม
อันนี้เราขออนุญาตแล้วนะคะ เปรี้ยวไหมเปรี้ยวรู้ไหม
วิกินได้อยู่
ใช่ไหม
มันแก่แล้วแก่แล้ว
โอเคแล้วเหรอ
มันน่าจะแก่เกินแล้วมันก็เลยเป็นสีดำไหม
อืมอืม นี่นี่กินได้แล้ว
อืม นี่นะคะเดี๋ยวเราลองกิน
เปรี้ยวมากเลยนะคะทุกคนกินไม่ได้เลย
ลูกอะไรนะลูกละกำเหรอ
ระกำ
ละกำ
ลูกละกำนะคะ
ใช่ละกำ
ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า
เปรี้ยว
แสงเดือนกับพี่เบียร์บอกว่าเปรี้ยวมากเลยค่ะ
ยิ่งเป็นคนไม่ ใช่ยิ่งเป็นคนไม่ชอบกินเปรี้ยวด้วยนะคะทุกคนก็เลยกินไม่ได้เลยค่ะ เปรี้ยวนะคะ ไม่ชอบกินเปรี้ยวเลยนะ ไม่เอาไม่ไหว
แต่ว่าเราไปตำน้ำพริกน่าจะอร่อยนะคะ
ใช่ตำน้ำพริกน่าจะอร่อยนะคะทุกคน
เปรี้ยว
ทุกคนเคยกินไหมคะแบบตำน้ำพริกส่วนมากก็เหลืองเขาเวลา อย่างละกำเนี่ยเอาไปตำน้ำพริกนะคะทุกคนจะอร่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวนั่งชมบรรยากาศแป๊บนึงแล้วก็เรา
อันนี้ อันนี้มันไม่เปรี้ยวนะแต่มันฝาดมากเลย มันฝาดมาก
อะไรหล่นลงมาจากหลังคาได้ยินเสียงป่ะเมื่อกี้
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอะตะวันหนาม
ไม่รู้ละ
เมื่อกี้มีอะไรหล่นมาไม่รู้ หล่นตรงหลังคา อือหือ เปรี้ยวมาก แต่เมื่อกี้ฝาดมาก
ตะวันต้องกินให้หมดนะตะวันคนสุดท้ายต้องกินให้หมด
อืม
นี่นะคะดูจังหวะนะคะทุกคน
นี่
เปรี้ยวมาก
เจ้าของเขาทำโทษโดยที่แบบมาแอบกินของเขาหรือเปล่า
อืม เออ
ก็เลยได้กินอะไรที่ไม่ดี
เปรี้ยวมาก อืมไม่ไหว
กินให้หมด
ไม่ไหว
เปรี้ยวเกิน
ตะวันบอกไม่ไหว เคยดื้อ
พอละ เปรี้ยวมาก น้องหมาน่าจะหิวข้าวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาข้าวให้น้องหมากินที่เราห่อมา จะดูก่อนนะคะ สงสารเนาะ จะเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านก็ยังไงยังไงอยู่เพราะว่าที่บ้านหมาเยอะมากแมวก็เยอะมาก
ภาระ
แต่เราเอาข้าวที่เราห่อมา ให้มันกิน โอ้เราซื้อข้าวโพดมาข้าวโพดทอด เดี๋ยวเอาให้น้องหมากินบ้าง แบ่งๆกันกินเนาะ
อืม
เอาให้น้องหมากิน
เราจะย่ำ มีลูกชิ้นอยู่ ให้น้องหมากินมันคงหิวนะดูเลยเนาะ
อืมมันตามแล้ว
มา
นี่แมวก็ร้องแล้วค่ะ
เอาลูกชิ้นขยับ ให้มัน
เทให้ให้ เทข้าวให้มันกินให้หมาจานหนึ่ง กิน มันจะได้ไม่ฟาดคอไม่ฝืดคอ
เนื้อเทหมดเลยใช่ไหมหรือว่าเทนี้ไหม
เทไปนิดนึงก็ได้ มีปลาป่องอยู่ ตักให้มันได้ไหม
เอาฟอง มีช้อนไหม
ช้อนเดี๋ยวหาช้อนแป๊บนึงนะ
ไม่ได้กิน นาน ไม่มีเจ้าของมาให้กิน
อืม
แต่มันเชื่องมากเลยเนาะมันไม่เห่าเลยเนาะ
มันน่าจะหิวมากเลย มันหิว
ปกติถ้ามีคนแปลกหน้ามาเลยมันต้องเห่านะ
ใช่ หมามันต้องเห่านะ หิวมากเลยน้องแมวหิวมากเลยค่ะ
อาสเวียสบะเนี่ย
มานี่ของเธออยู่นี่อ่ะ แบ่งกันกินนะ
แล้วปิ้นเนยเนี่ยทีก็ได้มา
ไม่ต้องกินละ แค่นี้พอละ
หมารออยู่ข้างล่างหมามันไม่ยอม มันไม่ขึ้นมาข้างบนนะคะมัน
เออนิสัยดีนะ
มันรู้จักมารยาทด้วยนะเนี่ย
ใช่ไหมมีบางอย่าง
ที่เราทำให้น้องหมากับน้องแมวกินให้อาหารน้องเสร็จแล้วเราก็จะกลับกันแล้วเนาะ
ข้าวสงสัยหิว น่าจะหิวนะดูแป๊บเดียวจะหมดแล้วค่ะทุกคน
หิวมาก
เราเอาข้าวมานิดเดียวอีกด้วย
ไม่รู้ไงว่าจะมาเจอน้องหมากับน้องแมวไง
น้องแมวก็น่าจะหิวมากเลย
ที่ไม่ได้กินข้าว
นี่ค่ะ
ถ้าใครได้ผ่านมาหรือว่ายังไงก็เจอน้องหมากับน้องแมวก็ฝาก ให้อาหารน้องหมากับน้องแมวด้วยนะคะ ถ้าใครได้ผ่านมานะคะ แต่ก็ไม่รู้จะมีคนผ่านมาหรือเปล่านะ
หมดแล้วน่าจะหิวน่าดู
ในป่าลึกแบบเนี้ยเราไม่รู้ว่าจะมีคนผ่านมาหรือเปล่า
อืม
เขาก็ไม่ยอมไปไหนเนาะเขาก็ก็อยู่แต่กับบ้านนั่นแหละ
อืม
เขารอเจ้าของหรือเปล่า
กับบ้านล้าง
เขาน่าจะรอเจ้าของกลับมาแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของจะกลับมาอีกหรือเปล่า
น่าจะรอเจ้าของกลับมานะ
หิว
แมวบอกว่าขอบคุณมากนะคะเมื่อกี้
<laughs> ไม่ตะวันรู้ภาษา
เฮ้ยตะวันรู้ภาษาแมว
ตะวันนี่เก่งมากเลยอ่ะ
<laughs>
ตะวันเก่งมาก
มาเดี๋ยวเรา
หมานี่เงียบเลยนะคะ
จะปิดคลิปกันแล้วก็เราจะกลับแล้วเพราะว่าให้อาหารน้องหมาน้องแมวเสร็จแล้ว
คนของเราก็เราให้ข้าวน้องหมาน้องแมวเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกันกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเย็นนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามวาหวานพาเพลินด้วยนะคะ แล้วก็กด
แสงเดือนตะลุยป่าค่ะ
แล้วก็พี่เบียร์
เบียร์พาตลอนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย